สองชั้นก่อน
อืม
โอ้โหมีคำ
ไปไปไป พี่ว่าพี่ถามดิ
ครับ ผมขอถามปีซองชันกับ พี่ชอบ ไม่ใช่ไม่ใช่สำเนียงนะชอบคนไหนครับพี่
ชอบคนไหน
พี่วันนี้ผมงงมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ว่าว่า
สอบสอบคนไหนเอ้ยชอบชอบคนไหน
ชอบคนไหน ไอ้ก็ตอนนี้มันรู้สึกว่าก็ จริงๆว่ามัน
ยังไง
คือ ไม่มีใครชอบอ่ะ
กูเข้าใจ
คืออีรู้ปะตอนนี้มันไอ้ก็ตอนนี้ก็ทำอะไรก็ได้มันตอนนี้ก็เล่นกับ
อ่า
เพื่อนมันเฉยๆมาทุกคนนะทุกคนนะ
อ่าเล่นอ๋อเล่นทุกคน
อยากรู้จักกันเฉยๆแต่ว่าถ้าสมมติเลือกอะมัน มันสนใจที่สุดว่าสามคนเลือกสามคนอ่ะบุยนุ่นแล้วก็กิ๊กแล้ว
อ่าอ่า ฮะอะไรกิ๊ก
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กิ๊กกิ๊ก
อ๋อกิ๊ก
กิ๊กแล้ว
กูไปล่ามเดี๋ยวกูไปล่าม
เอ่ออะไรลินดาอยากรู้จักมัก
อยากรู้จักเพิ่มมีสามคน
อ่าอยากจะอยากรู้จักพ่อมันสามคนแต่ว่า
ปุยนุ่นกิ๊กลินดา
อ๋อแต่ว่าไอ้ก็จริงๆไอ้ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ก็มันเล่นอะไรกับเป็นเพื่อนเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมก็คือไม่อยาก
อ๋อ
เขาเข้าใจผิดอ่ะ
อืม
คือถ้าสมมติไอ้ก็มันอะไรก็ได้ทำดูแลดีๆแล้วอ่ะเขาเข้าใจผิดอ่ะอ๋อ
อืม
ต้องฉันชอบไอ้หรือเปล่ามันอย่างนี้แล้วก็เขาว่าตอนสุดท้ายเขาจะเสียใจหรือเปล่ามันอย่างนี้
อ่า พูดมีเหตุผลนะ พี่ซองชันอ่ะบอกว่า ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นกับใครแต่แค่อยากเรียนรู้เพิ่มกับสามคนนี้เพราะสามคนนี้ถ้าเกิดถามว่าชอบไหมชอบที่สุดคือสามคน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
ใช่มีปุยนุ่นกิ๊กลินดา
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่า ไอ้เหี้ย ไอ้เกาหลีนี่มาชอบกูเขาเปล่าวะแล้วรู้สึกแบบ
อ๋อใช่ใช่มันไม่
เออรู้สึกเกรง
รู้สึกเกรงค่ะใช่ครับผมอ๋อ
อืม
ตอนนี้ชอบใครสุด
The first one
The first one
First one นะ
if you love it
อ๋อ ชอบอ่ะต้องพูดชอบอ่ะ
ชอบไปเลยชอบไปเลย
อ๋อเหรอต้อง
just only the personality เลย you
หนึ่ง
อ่า personality
หนึ่งในสาม
อืม
แต่จริงๆอ่ะหน้าตาเป็นปุยนุ่นอ่ะ ชอบ
อ๋อ
อืม
หน้าตาปุยนุ่นแต่ว่าถ้าสมมติเรื่องนิสัยเรื่องนิสัยก็
นิสัย เออ
กิ๊ก
ทำไมถึงชอบกิ๊ก
กิ๊กก็มัน
ไม่ห่าง
ความ friendly มากอะถ้าสมมติอยู่ด้วยกันนะมันก็เข้าเข้าให้สบายใจด้วยแล้วก็ไอ้ก็แค่ชอบเล่นมุกใช่ไหมอะเขาอะมันรับเล่นมุกทุกอย่างได้แล้วอะแล้วกิ๊กอะกิ๊กก็เวลาอยู่ด้วยมันอ๋อมันให้ก็ทำให้สบายใจที่สุดมันอย่างเนี้ยแล้วก็เวลาเล่นเกมกันอะไรก็ไม่ค่อยรู้สึกคืนมันอย่างนี้ก็แค่มันตั้งใจเล่นเกมได้อยู่แล้วแล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันก็
สบายใจ
รู้สึกว่ามัน happy นะมีความสุขด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมันอย่างนี้ด้วยครับ